จำข้าวนะ อืม นานๆกินข้าวกับมือนะครับ อร่อยเหมือนกันนะครับ แกงอีสานใส่เห็ดเผาะใส่ไข่มดแดงนะครับ ปลาทูแบบ ร้อนๆนะครับ โอ้โหทุกคนครับ สุดยอดนะครับ อืม ครับคุณครับเรือบางปูนเรื่องเรียนเฮียนะครับ ก็ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพ่อนะครับ หรือว่า มาพบกับผมนะครับ ประแดงเพลินนะครับ ช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่ในห้องอาหารนะครับ เขาล็อกไม่ให้ออกไปข้างนอก <laughs> นะครับเขาล็อกฝนไม่ได้ตกนะแต่เขาไม่ให้ออกไปข้างนอกนะครับนะ ก็ เลยต้องมานั่งข้างในนะครับ ก็ข้างในก็เสียงอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เพราะว่า คนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะมีเสียงเพลงเสียงอะไรด้วยนะครับ ก็ถ้าได้ยินไม่ชัดหรือยังไงก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ เม้นมาบอกได้นะครับนะ วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มากินแกงนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าแกงแกงลาวใส่เห็ดเผาะนะครับ แล้วก็ใส่ไข่มดแดงนะครับ เนี่ยมีผักหวานด้วยนะครับ มีผักหวานด้วย มีเห็ดเผาะนะครับ โอ้น่ากินมากนะครับ หอมฉุยๆเลยนะครับ แล้วก็ใส่มะกรูดนะครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมนะครับ โอ้ใส่ ชะอมด้วยนะครับ โอ้ดูหอมน่ากินมากนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ แล้วก็ มีปลาทูนะครับ ปลาทูกับ พริกนะครับ น้ำจิ้มนะครับ แล้วก็มีผักเคียงก็จะเป็น เนี่ยนะครับ ผักกาดขาวนะครับนะ แล้วก็มีน้ำจิ้มแบบสองแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบ เปรี้ยวหวานหน่อยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด มีข้าวด้วยนะครับ วันนี้นะ กินข้าวกับมือเปล่านะครับ วันนี้นะครับนะก็ โอ้พ่อแม่พี่น้องทุกคนมาจวดๆมาแซ่บๆด้วยกันเลยครับนะครับ วันนี้นะครับ มีแต่ของแนว อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้นะ เดี๋ยวจะกินขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะครับวันนี้จะกินใช้มือนะครับนะ ก็ตอนนี้เราจะกินนะครับ ถามข่าวถามข่าวนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ สบายดีไหมครับ นะก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนสบายดีมีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับ ส่วนผมก็สบายดีนะครับ ตามอัตภาพนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับผมด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะ ก็จะสู้ไปเรื่อยๆนะ <laughs> ถึงแม้ว่ายอดวิวจะตกหรือว่าคนติดตามไม่เพิ่มก็สู้ไปเรื่อยๆนะครับนะ ก็ ขอขอบคุณนะครับ นะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ที่ยังคงให้กำลังใจแล้วก็ยังติดตามอยู่นะครับ ก็ ขอขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนคนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ติดตามก็ฝากไปกดติดตาม นะ ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนขอบคุณครับนะครับนะ โอเคนะครับ ทุกคนจัดเลยแล้วกันนะครับ จำข้าวนะครับ อืม นานๆกินข้าวกับมือนะครับ อร่อยเหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับ แกง แกงอีสานนะครับ แกงอีสานใส่เห็ดเผาะใส่ไข่มดแดงนะครับ อืม อร่อยมาก เยี่ยมเลยนะครับ อืม สุดยอดนะครับ หอมน้ำปลาร้านะครับ อืม สุดยอดนะครับ โอ้โห เด็ดมากนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน มีมะเขือด้วยนะครับ อืม อร่อยมาก ปลาทูแบบ ร้อนๆนะครับ โอ้โห ทุกคน สุดยอดนะครับ อืม อืม ปลาทูมันมากครับ โอ้โห อร่อยนะคุณ แกงอีสานนะครับ เสียงเก้าอี้ดังนะครับ <laughs> รบกวน เมนูแบบบ้านๆนะครับ โอ้ย ปลาทูแก้มผักสุดยอดนะครับ เห็ดเผาะนะครับเนี่ย ใครไม่เคยเห็นเห็ดเผาะนะครับ ปลาทูหอมมากนะครับย่างแบบทอดนะเขาทอดแบบ ดูทุกคน น่ากินมากนะครับ ใช้มือแล้วมือไม่สุภาพยังไงก็ขอโทษด้วยครับ ตามด้วยผักสลัดครับ อืมพริกเต็มๆแซ่บๆ ใส่ปลาทูด้วย ไข่มดแดงก็ของแพงก็อาจจะ ดูแบบ อืมอร่อยมาก เออตัวนี้มีไข่ด้วยนะครับโอ้เนี่ย ปลาทูไข่อืม เป็นตะแซ่บนะครับ ปลาทูครับ เสียงค่อนข้างจะดังนะครับ หัวปลาทูนะครับกินยังไงก็อร่อยนะ เสียงลากเก้าอี้ดังมากนะ <laughs> หัวปลาทู อืม ไข่ปลาทูนะครับ จัดเลยแล้วกัน ทำใจอยู่แล้วก็เลยไม่ตกใจนะครับปกติลากเก้าอี้เสียงดังขนาดนี้ต้องตกใจนะครับ เห็ดเผาะนะครับมีทั้งเห็ดเผาะแล้วก็มีทั้งแบบผักหวานนะครับ แซ่บมีชะอมด้วย ผักก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แซ่บมากนะฮะ อืม แซ่บอร่อยมาก กินหัวกินหางหมดเลยนะครับ <laughs> ก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ ขอบคุณมากๆนะครับถ้าหากว่า จะให้ดีนะครับก็ดูแล้วก็อย่าข้ามโฆษณานะครับแล้วก็ดูคลิปให้จบนะครับจะขอบคุณมากๆนะครับก็ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็เข้ามาดูมาชมแล้วครับก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับนะก็เป็นกำลังใจให้กับผมประแดงเพลินนะครับนะวันนี้ก็พาทุกคนนะครับมากินแกงอีสานนะครับใส่เห็ดเผาะใส่ไข่มดแดงนะครับเสร็จแล้วก็ กินปลาทูนะครับ แก้มกับผัก สกาด จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะครับทุกคน อร่อยมากนะครับวันนี้ก็ อิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวน้ำหน่อยครับ วันนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับมากินแบบเมนูบ้านๆนะครับนะ แกงอีสานหรือว่าแกงลาวนะครับแกงลาวใส่เห็ดเผาะใส่ไข่มดแดงนะครับแล้วก็ ปลาทูทอดจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแกล้มกับผักกาด โอ้โหอร่อยมากสุดๆเลยนะครับนะเป็นเมนูบ้านๆแต่อร่อยนะครับทุกคน เยี่ยมเลยนะครับวันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเมลบางโคนทุกเรื่องเนี่ยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็จุงกาสวัสดีครับพบกันใน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบาย